อ้าวเออเออเออฉันไปด้วยเว้ย
ไอ้ไก่มาด้วย
เอามาสิเร็ว
อันเนาะ วันนี้จะไปหาสถานที่ลับในบล็อกคำยังกันนะครับ เดี๋ยวไปที่แรกเลยนะครับ
เรื่องไหนอะ
ก็อยากรู้ทุกเรื่อง
เป้ เขามีเรื่องสิเว้านำ
ที่แรกที่โรงพยาบาลนะครับ
อ้าวเฮ้ยโอ
เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงนะครับเป็นเรื่องที่เชื่อมโยง
ฉันลืมไปว่าทีมงานต้องเคลียร์ที่สอนอว่ะไปนั่งก่อนนะเว้ย
เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ
มาเว้านำกันให้รู้เรื่องก่อน
ไปเลยครับ ทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วเนาะว่าโรงพยาบาลมันใกล้กับสุสานนะครับ
ฉัน ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะไปสวน
ไปสวน
ทุกคนเข้าไปในกระจกนี้นะครับ มันคล้ายๆโรงพยาบาลบ้าที่หนึ่งนะครับคล้ายๆโรงพยาบาลบ้าเรียกว่าโรงพยาบาลบ้า
คือ ฉันอยากกินมะม่วง
มีทางออกเข้าหนึ่งนะครับ ไอ พี เอ็น จี นะครับมันเป็นแบบสถานองค์กรลับบางอย่างนะครับ ต่อต่อไปนะครับ
มาแจ้งความค่ะคุณตำรวจ
โรงพยาบาลนะครับ ไปที่ห้องเอ็กซเรย์นะครับ ทุกคนปิดเสียงด้วยนะ
ฉันมาแจ้งความคนหายค่ะ
ให้ทุกคนนั้น
เมื่อก่อนเขาเป็นคนอารมณ์ดีน่ารัก
เอ่ม
เอาใจใส่ ต่อให้เจอกับปัญหา
ให้ทุกคนนะครับ
พยายามสิหาทางสู้ แต่อยู่ๆคนนั้นก็หายไป
เอ่ม ไปที่นะครับเดี๋ยวปรับตัวเล็กลง
เหลือแต่คนเย็นชา หนีหน้า บ่กล้าสู้กับปัญหา คุณตำรวจพอสิตามเขากลับมาได้บ่คะ
ให้ตัวเล็กลง
นี่น่ามันจะอาบน้ำมันจะกินข้าวเหรอ
ถ้าคุณอยากรู้ว่า
น้ำตัวอะไร
ฉันรู้สึกยังไงกับคุณ
ดึกดื่น
คุณก็ลอง
อยู่ดีๆก็มีสวีทกันเฉย
เ
ให้ทุกคนไปที่นะครับมันจะเป็นที่ลับ
จะอาบน้ำหรือจะกินข้าวก็เดินทุกวัน
ให้ทุกคน ถ้าทุกคนไม่รีเซ็ตมันจะได้มีไฟนะ
ใช่กว่าเดิม I need to try it first.
ขมว่ะน้ำ
นั่นแหละ
ปลอดภัย
จะได้ขมวะ
งบที่กลับไปได้ประกัน
ถ้าทุกคนที่ถ่ายถ้าคุณไม่รีเซ็ตเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ
เออ
ที่มันตรงนี้นะครับมันจะได้เอ่ม อีกนี้มันเป็นองค์การลับเหมือนกันนะครับ
แต่ไม่ใช่สบู่ที่ไอสบู่กัน การล้างมือได้
วิธีออกจากที่นะครับให้ทุกคนมองตรงนี้นะครับ
เออเออ
คำให้มองสักที่คำว่า power นะครับ power ทางซ้ายพอดีครับมันมีห้องหนึ่งสองสามสี่นะครับให้ทุกคนไปที่ห้อง นี้นะครับ
การเสียวฟันและปัญหาสุขภาพเหงือกมักเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน
ควรจะเห็นปุ่มสีฟ้าให้ลงกดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมลดเสียงก่อน
ผมแนะนำยาสีฟันเซนโซไดน์ Sensitivity and Gum ใหม่ที่ช่วยลดการเสียวฟันและช่วยทำให้สุขภาพเหงือกดีขึ้นจริง
กะละ
มันจะพาคุณไปที่ทะเลนะครับ
ไปเนาะ ลุงมึงเนี่ย เขาก็ไม่ได้นอนนี่เมนเนี่ยนี่เขาไม่ยอมนอนนะหมอนะไม่นอน หัวไม่มีหมอไม่นอน
อันนี้เหมือนจะแบบการศึกษาแบบคดีลับเปล่าวะ
ที่เหลือเราหนู
การสื่อสารที่มันลับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ไอ้มึงเนี่ยแต่ตัวมันนอน
แทนที่ตัวเทนี่มันมีการทำบ้าน <laughs> อุ้ยคิดเลย ต่อไปนะครับเป็น เกี่ยวเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ ให้ทุกคนไปบ่าไปไปจองบ้านหลังไหนก็ได้นะครับ ให้ทุกคนได้ส่งส่งหาบ้านก็หาบ้าน เงียบมาแย่งเงียบมาแย่งเงียบมาแย่งเงียบไม่มาแย่งเงียบมาแย่งอุ้ยเหี้ยตกใจ ไหนวะ บ้านที่ว่าง ที่เดียวเนาะ ให้ทุกคนนั้น หลังบ้านนะ อันนี้บ้านมันจะมีตรงนี้ใช่ไหมให้ทุกคนกดที่สีแดงนี้ บ้านผีสิงครับบ้านผีสิง บ้านผีสิงอันนี้เหมือนจะเป็นคล้ายๆปลั๊กนะ แต่มันก็ได้ซ่อนแอบได้ในตอน ตอนเช้าและตอนนี้นะครับโอ้เข้าไปดูดีสิวะ เดี๋ยวเปิดมุมเด็กให้ดูไหมเนี่ย เนี่ยมันจะรู้ได้นะครับอาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะครับผมรู้ พอไฟขาวครับ อุ้ยเหี้ยตกใจหมด อ๋ออาชญากรครับอาชญากร ผมรู้ว่ามันจะระเบิดบ้านผม ผมเปิดประตูไม่ได้ ผมไปแล้วครับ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  ผมไป กูตายแน่ผมเตรียมเตรียมปืน เอ เค และ เก็บผมเลยครับเลี้ยงผมหน่อย ผมกลัว ที่จริงบ้านนี้ก็มีความลับนะครับ ให้ทุกคนไปที่หลังทีวีนะครับแล้วกดปุ่มเหลืองๆให้ตัวเล็กก่อน เหลือง แล้วก็ ตกลงไปในนั้นจบ ผมไม่กล้า ให้ทุกคนไปที่ห้องนอนห้องหนึ่ง มันอยู่ไหนวะ กูว่าแหละ มันเอาตังค์บ้านกูจริงๆด้วย ผมก็จะล็อกบ้านนะครับผมล็อกบ้านผมล็อกบ้าน เอาตำรวจมาก่อน งาพ่อครับมีใครมาไหมครับเป็นคนมาทะลุบ้านผม
หนังเลิกยังอ่ะ
ยังยังไม่เลิก หนังอ่ะ
วันนี้ไม่เตรียมยาหม่องวะ
ไม่เตรียม
ฮะ นี่นางเลิกก็นอนแล้วนะ ไม่ใช่ทุกข่าว ไป
เอาไปยังผมลกบ้าน
วันนี้ไม่ค่อยร้อน ไม่ค่อยร้อนบ้างวันเนี่ย อากาศอ่ะ
ฮิฮิ
นี่ได้รอขนมก็หือมาอร่อย ห่อนมแมว
มัม ให้ทุกคนไปที่รูนี้นะครับรูนี้ลงลงไปครับ จะพาลงห้องนะ
ฉันมาแจ้งความคนหายค่ะ ก่อน
อยู่ดีๆหาบั๊ก
มันก็จะตื่นได้
ฮักเอาใจใส่ ต่อให้เจอกับปัญหา
โอเคมาแล้ว มันเป็น
พยายาม
เนี่ยพอเวลาคุณนี่มันจะเป็นพวกอาชญากรรมอะไรบางอย่าง
เต้จะคน
ถ้าข้างหน้าเขาอัปเดตอะไรบางอย่างนะ
นาบ่กล้าสู้กับปัญหา
ผมจะไปดูด้วย
คุณตำรวจพอสิตามเขากลับมาได้บ่คะ
ผมกลัว เด็กก็ เด็กด้วยกันเล่นด้วยกันเดี๋ยวผมไม่ปล่อยเขาที่บ้านแล้วผมจะล็อกบ้านนะ ผมล็อกบ้าน
เลิกโทรหาเขาได้แล้ว เขารู้เบิดแล้วว่าพ่อสั่งให้เจ้เลิกคบกับเขา
ผมล็อกแม่ง จบ เออลืมไปว่ามันมีที่หนึ่ง
เป็นจั่งซั้นล่ะเจ้
ที่นี้ต้องห้ามพลาด
เจ้ลองเว้าซะแล้วไงว่าเขาสิบ่ลง
ที่นี้ห้ามพลาดจริง มันเหมาะสำหรับโจรมากเลยครับ
เขากลับก็ได้
เนี่ย
แต่เจ้ต้องตอบเขามาก่อน
ฮะ ยัง
ว่าเจ้ยังฮักเขาอยู่หรือเปล่า
อะไร
ถึงเจ้บ่เว้าเขาก็รู้คำตอบ
อีคนนี้มันตื้อ
เจ้มาได้
ผมมาแล้วโคถุงพับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ร้านนี้นะครับ ร้านที่ใกล้กับร้านดับเพลิงที่นี่ เข้าไปที่นี่นะครับแล้วก็มาทางนี้นะครับทางพาร์ท เข้าทางพาร์ทปุ๊บให้ทุกคนลอง เดี๋ยวที่ไม่ขยับไอ้ถูพื้นนะครับ คนจะตกลงไปที่หนึ่งครับ ที่นี่นี้ก็จะเป็นที่อาชีพส่วนตัว ของ เอ้ยเราเล่น
โอ้โหม่วงเป็นเส้นใหญ่เลย
มันเป็นที่ของ
ปัน
โจรนะครับมันเป็นที่ของโจร
เนี่ยเรื่องใส่ม่วงไหมเนี่ยลูกเบลอ ยังไม่เลย
อ่ะที่ต่อไปเลยครับ ที่สุดท้ายแล้ว ที่ต่อที่สุดท้ายนะครับ ที่นี้นะครับ ที่คลีนเนอร์ครับ ทุกคนบางคนทุกคนบางคนจะเคย
แล้วท่าทางฉัน
รู้แล้วเนาะ
เหมือน
ว่าไปทางนี้นะครับ เราจะเป็นที่หนึ่งให้ทุกคนไปทางนี้นะครับ แล้ว
ถ้าคุณอยากรู้ว่า
เจอห้องนี้นะครับ
ฉันรู้สึกยังไงกับคุณ
กดที่ตรงไฟนะครับ ที่ตรงไฟ
คุณก็ลองจีบฉันดูสิ
เข้าห้องนี้มานะครับ อ้าว
แล้วก็ค่อยมาบอกคำตอบฉันใหม่ตอนนั้น
นี่มีเด็กด้วย มีเด็กมาด้วย มีเด็กมา อีเด็กเวน อีเด็กดอกออกไปดูนี่อีเด็กดอก อีเด็กดอก ออกไป อีเด็กดอก มึงออกไปเดี๋ยวนี้ นี่เป็นพวกคลังอาวุธนะครับ จบคลิปครับ ผม
เอ้ย
แล้วก็
ดีก็แล้ว
สวัสดีคนที่ไม่ได้ยังไม่ได้นอน